โรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หกสิบสอง คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน ตั้งอยู่ที่หมู่ สาม ตำบลดอนโพทอง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในการดำเนินชีวิตและการปรับตัวในการเรียนรู้ของนักเรียน อีกทั้งการบริหารจัดการหรือดำเนินงานของสถานศึกษาเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเกิดนิยามขึ้นว่า New Normal ความปกติรูปแบบใหม่ โรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ได้รับนโยบายในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อให้สอดรับกับความเป็น New Normal จึงขอนำเสนอการเตรียมความพร้อม รูปแบบและแนวทางการบริหารจัดการ การเรียนการสอนของโรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในวันเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ การเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์นำแนวทาง Seven Ways ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ลงสู่การปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดเตรียมและกำหนดมาตรการคัดกรอง เช่น วัดไข้นักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน วัดไข้ผู้ปกครอง หรือผู้เข้ามาติดต่อราชการในโรงเรียน เป็นต้น โดยได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์วัดไข้ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้ให้บริการ สอง จัดทำมาตรการหรือแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการสวมหน้ากากอนามัยของนักเรียนเมื่ออยู่ในโรงเรียน ดำเนินการโดยมีป้ายประชาสัมพันธ์การสวมหน้ากากอนามัยตามจุดต่างๆ พร้อมทั้งมีอุปกรณ์เฟสชิลด์ให้นักเรียนทุกคนได้สวมใส่ในระหว่างเรียนและประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ปกครองในการฝึกให้นักเรียนสวมใส่หน้ากากอนามัยให้เกิดความคุ้นเคย พร้อมทั้งวันมาเรียนให้จัดเตรียมมาอย่างน้อยอีก หนึ่งถึงสอง ชิ้น สาม จัดทำจุดล้างมือสำหรับนักเรียนด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ สี่ จัดเตรียมห้องเรียนโดยการเว้นระยะห่างภายในห้องเรียนตามที่กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขแนะนำ ห้า จัดทำสัญลักษณ์แสดงการเว้นระยะห่างตามจุดต่างๆ เช่น ทางเข้าออกบริเวณโรงเรียน ห้องน้ำห้องส้วม ห้องประชุม โรงอาหาร เป็นต้น หก กำหนดปฏิทินการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสต่างๆที่ใช้ร่วมกัน อาทิ สนามเด็กเล่น ลูกบิดประตู ราวบันได ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องส้วม เป็นต้น ดำเนินการโดยจัดทำความสะอาดวันละสามเวลา เช้า กลางวัน และเย็น โดยจัดเวรนักเรียนตามจุดของคณะสีในแต่ละวันให้ดูแลในพื้นที่ของตนเอง เจ็ด ประสานขอความร่วมมือผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้เข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียนในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ดำเนินการโดยขอความอนุเคราะห์ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนโพทอง การประกาศเสียงตามสายของหมู่บ้านเพื่อสร้างความเข้าใจและเน้นย้ำมาตรการ และขอความร่วมมือผู้ปกครองในการจัดให้บุตรหลานรับประทานอาหารเช้า รวมถึงการดูแลในด้านต่างๆด้วย รูปแบบและแนวทางการบริหารจัดการการเรียนการสอน ระดับชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม จัดให้มีการสลับวันมาเรียนดังนี้ อนุบาลสอง มาเรียนที่โรงเรียนในวันอังคารและวันพฤหัสบดี ชั้นอนุบาลสาม มาเรียนที่โรงเรียนในวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ซึ่งในวันที่ไม่ได้มาโรงเรียน คุณครูประจำชั้นจะมอบการบ้านและแบบฝึกทักษะให้กับผู้ปกครอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ให้มาเรียนที่โรงเรียนทุกวัน เนื่องจากมีจำนวนนักเรียนในแต่ละชั้น มีจำนวนไม่เกิน สิบห้า คน การดำเนินงานครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงได้ ต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน รวมถึงนักเรียนทุกคนที่จะต้องดำเนินชีวิตในรูปแบบของ New Normal ให้เป็นปกติในทุกวัน โรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ขอขอบคุณการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ผู้ปกครอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน องค์กรส่วนท้องถิ่น ที่ให้ความช่วยเหลือและร่วมมือกันเพื่อพัฒนาการศึกษาด้วยดีมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณค่ะ